สวัสดีแล้วสบายดีพอไหมพี่นอ้องเมื่อทุกคนเามื่อนี้ก็บอกกับไป้ยีเซนเคยนะมื่อนี้ไปพาทุกคนแบบไปไปชัป้นใหม่หน่อยมาเฮ็ดตู้พี่น้องเด้อหรือว่าฮิตของปะสาสนเราถึงของพวกเฮานี่ได้มีการเฮ็ดลับเปิ่มวัดสังขันก็คือขั้นกับเฮ็ดบุญแจกนั่นแหละพี่น้องทุกคนถือวัสดนะอันนี้ก็ถือว่ากำลังจะมุ่งหน้าไปหาสู้ป่าไม้พี่น้องเด้ออันนี้สิพากันไปตัดไม้ไปมาเฮ็ด เข้าสู่บ้านเพื่อแล้วพี่น้องเลยนะเอาจกีวเสร็จนี่ก่อนชิฮอตป่าฮอตดงกันแล้วเอารอบหน้าอีกมาต่อประเด็นนี้ถอนเดียวเนาะนี่พ่อใหญ่ใจดีกำลังเลาะหาตัดไม้เนาะทุกคนเนาะไม่ก็หายากตัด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 เลือกตัดเลือกตัดตอนนี้ เขาก็กำลังทำการตัดนะทุกคนเนาะไม่เนี่ยตัดเลยนะทุกคนกำลังตัดเลยนีน่ดได้พูดล,ลำสองลำเนาะเลยเลยเลยโอเคนะทุกคนตอนนี้ก็ตัดไม้เสร็จที่เรียบร้อยแล้วเนาะคือแบกไม้คนละสามเล่มเนาะคนละสามท่อนนะทุกคน โอเคเนาะทุกคนตอนนี้ก็หอดบานเป็นที่เรียบร้อยแล้วเนาะฮ่อเทียนแล้วเนาะทุกคนทาการตัดไม้เป็นเช็ดเป็นที่เรียบร้อยแล้วเนาะตอนนี้คือไม้ได้ไม้ที่เราไปตัดมาเนาะทุกคนเนาะคือได้ประมาณนี้เนาะคืนนี่เนาะไปตัดคนละสองเล่มสามเล่มเนาะตอนนี้ก็ทาการทําเฮดตูบเนาะทุกคนคือเฮดตูบเนาะลักษณะแบบนี้เนาะทุกคนอันนี้คือไม้ที่เราไปตัดเนาะทุกคนเนาะคนละสองเล่มสามเล่มเนาะ กรมกันหลายคนนี่คือขั้นตอนการเหตุูน่ะทุกคนลักษณะแบบนี้เนาะนี่เนาะกี่เหตููแล้วก็อันนี้คือจัดตอกน่ะทุกคนเอาไว้มัดคือขั้นตอนมัดน่ะทุกคนเนาะ <c oughs> คือจังไรก็เอา ขดใหม่นาะมาตัดตัดแล้วก็ใบหุม่มหุมเดี๋ยวนี้เนาะคือบริษัทย,ยางบริษัทเต็นยงนังเนาะทุกคนนี่คือการจักตอก่อไว้มัดอันนี้คือเบียกผู้สายเนาะทุกคนเนาะเดี๋ยวไปเบืองเบียกผู้หญิงกันเนาะผู้หญิงคือตักน้ำหนึ่งเขาเนาะทุกคนอนะันนี้คือเทงน้ำเนาะ ตักน้ำหนึ่งเขาแล้วก็เฮ็ดกินนี่คือพวกสาวนุ่มเนาะทุกคนคือข้าวมาสวยเบียกเนาะคือบริจังได้ดทั้งสิ้นเนาะคือแบบว่ามาสวยเนาะอันนี้คือเบียกผู้หญิงเนาะทุกคนอันนี้คือทําการแบบว่าต้มข้าวต้มเนาะทุกคนดิเหมือนกันคนเลเลยคนร้อไป นี่คือผู้หญิงแบบว่าเข้าเต้านุมนะ่มเนอะในบ้านเนาะคือขเข้ามาสวยเวียยเนาะคือไ่ได้ไ่ได้จางข้าเานาะคือแบบว่าเต็มใจไปสวยเนาะทุกคนเนาะมามาสวยกันเนาะนี่คือเพื่อนที่แม่ข้าเ,าเสียเนาะทุกคนเนาะนี่คือลูกสาย่นเนาะที่ เสด็จมาเนาะเสียเมื่อวานเมื่อวานเมื่อซีดเนี่ยทุกคนเนาะแม่เราเสียนี่คือแม่ผู้เสียเนาะเดี๋ยวพาทุกคนไป็บึง้งเราเอ็ดงละเปิบเนาะทุกคน,กคนถ้าเป็นศาสนาพุทธแค่เจ้า,จาแบบว่าเก็ดงานบุญบุญแจกเนาะทุกคนคล้ายๆกันแต่อันนี้บม่ได้แจกเนาะทุกคนเนาะนี้นคือเคเรื่องฉีดครื่องเดิมเนี่ยแต่อ็เล่นเจาะนะว่าดู ไม่ว่าว่าอ <gadget> ๋ออันนี้คือเครื่องอันนี้เนาะทุกคนนาะแบบว่า <c oughs> เป็นปขีดคลองประเภทนี้องศาสนาพีเนาะบ่แม่นศาสนาพุธเนาะคือก็จะทําการเฮ็ดแบบนี้เนาะเป็นลักษณะมีปืนมีปืนแล้วก็มีดาบเนาะทุกคน <c oughs> กเนาะลักษณะแบบนี้เป็นดาบไม้เนาะมีรายอยางเนาะทุกคนเนาะ นี่คือเห็ดตู้นี่คือเขาเห็ดเมืเ่อวานนีแบบ้หน่อยบัิทายเมื่อวานนี้มีปืนลายแบบเนุยทุกคนเนาะถือว่าอันนี้เป็นการเริ่มต้นเห็ดตู้พี่หน่องเดอ้อพากันเบิงผ่ากันแย่งห็ดของปะเพนีของเผ่าลาวถึงวสะนะก็มีทางอำนาจการปกครองเท่าแก่เนวโฮมนี่คือพวก ที่เหตุตูนี่ผูอันทรงลายเสือเขียวหลือหมวกลายนี่ก็คือการผู้นํำของคันบ้านบ้านนาบอพี่นอกเดอก็พากันบึงพากันติดตามว่ามันเป็นจังไรในการทีดของปาระเทนีของเขาวาสัสดาและก็ในตอนคำเฮ็ดแล้วตูปอันนี้ก็จะมีการขบงั้นในตอนแรงพี่นอกเดอก็จะคอยติดตามมึงในแรง ต่อไปนะอันนี้ถือว่าเฮ็ดตูปนี่ก็ยังบอทันชําเร็จทิดสิ้นเือถือว่ากำลังจะหางหากาเกียมพี่น้องเดินนี่ก็คือทางเห็นผู้ภาพกันได้แล้วพี่น้องเนาะมีหลายคนหลายอยา่างทางสาวนมสายนมพี่น,อน,อน้องเนาะกระทั่งมีลูกบ้านชาวบ้านนี้แล้วนะนี่คือต่อมาเนี่ยก็คือเข้าเฮ็ดปืนเห็ดย่างเนี่ยก็ถือว่าเป็น ในการลินของเห็ดของปะเพนีของเขานี่แหละพี่น้องเนาะเห็ดของเราถึงเขานี่ในการเห็ดละเปิบคือกับเข่าเห็ดบุญแจกนั่นแล้วพี่น้องเลยนะก็ถือว่ายังบ่อทันเอาเถือก็ถือว่าเป็นมือเห็ดถือว่ามือลิ้นหรือว่ามือเข้ากระแมนก็ถือเป็นแบบของมืออื่นตอนเศร้าก็ถือว่าได้ครบงานอย่าง ก็คืนมวลซืนของหิดของความพินิจของเขาเห็นบอดอ่ดีเขากําลังจะเฮ็ดกาลังจะสร้างนี่มีทงังพูเฮ็ดอยู่ทํากินมีเบิร์ดพี่น้องเลยนะเออนี่เห็บดบ่มีทงังเสานมสายนมขันบ้านนี่แล้วก็มีครบพร้อมโดยคณะเขาแหละนะนี่เด็กผู้ใหญ่ของพเอนนี่กะต่แกเสือมาแล้วคือสีอากาศท่อนเลยนะ <c ười> เออ ก็ถือว่าเฉพาะวาตูบนี่ก็ถือว่าน่งมาทำสำเร็จเด้อพี่น้องเด้อก็ถือว่าประมาณอยู่สองสามสัปดาห์ก็เลยจังสำเร็จในการเฮ็ดตูบพบ่นอยู่ทางนั้นก็ได้ก็ถือว่าพวกเสานมสายนมเห็นบ่อมากล้วยมานยังเขานำเอามาเฮ็ดทีดเฮ็ดคล้องนอก็ถือว่าเป็นเฮ็ดทีดของเขาบลูเขานี่แหละเออ มีครบอันนี้ก็คือว่ายังว่าท่านหลาเถือกพี่น้องดอคือว่ามีคนหลายจะได้เข้ามาโฮมหรือว่ามาเตาโฮมก็คือว่าเป็นมืออื่นเป็นมือเข้าพี่น้องเนาะอันนี้ก็ถือว่าโจไว้ซรันี่แหละเอามืออื่นมาต่อจะมาสัมผัสหายสดๆแหละเอาเขาบอกพีเนาะทุกคนตอนนี้ก็กินเข้าเทียงแล้วเนาะทุกคน คือก็จะเอาเห็ดตูบแล้วแล้วนะทุกคนคืออเห็ดก็สำหรับกินนี้ก็อนนี้คืออ่ากดไลค์กินข้าวเที่ยงนะครับกินลาบไปทุกคนนี่ก้อนนี่นล้ทุกคนอาหารกินข้าวเที่ยงกินข้าวสามคีเนาะอยู่บากไปจ้าแล้วอยู่บากอะไร ตก็เรเก็าทาดีเอยไแล้วลนี่ก็นออากินข้าเทียงนะหลังจากตัดไม้แล้วแล้วก็เห็ดตูบแล้วแล้วก็ตอนนี้ก็คือเทียงแล้วนะทุกคนกินเขา้าสามมคคีเนาะ กินลาปานะทุกคนน้ากินลาปาเนาะทุกคนเจ้าไปไหนเจ้าไปไหนกินลาปลาเนาะทอกคน

ก็สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบเก็บเพียงเท่านี้เนาะทุกคนเรื่องทุกคนฝากกดไลค์กดแชร์และกดติดตามตอนต่อไปเนาะทุกคนเนาะบ๊ายบาย